สวัสดีครับผมพบกับพี่วีแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้พี่วีจะมาอวดย่ามนะฮะซึ่งเป็นของรักของชอบแล้วก็ของสะสมของพี่วีเองนะครับตอนนี้มีย่ามอยู่ในมือที่ซื้อมาสะสมไว้เนี่ยทั้งหมด5ใบด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าลักษณะนามของย่ามเรียกเป็นใบหรือว่าเป็นย่ามนะครับ5ย่ามนะฮะหรือว่า5ใบนะครับก็เจอที่ไหนก็จะซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าคู่ใจเลยนะฮะเวลาไปไหนมาไหนก็จะสะพายย่ามตลอดนะครับเริ่มจากย่ามแรกนี่เป็นย่ามรั้วหรือละว้านะครับผมอันนี้ก็ซื้อมาในงาน10ชาติพันธุ์แม่สายนะครับย่ามเล็กๆนะฮะเอาไว้ไปซื้อกับข้าวนะครับใส่กระเป๋าสตางค์ใส่มือถือนะครับอันนี้เหมาะสะดวกนะเพราะว่ามันเล็กนะฮะพกไปไหนมาไหนก็ง่ายนะครับแล้วก็นี้ไปเที่ยวที่หมู่บ้านวังลาวนะครับผมที่อำเภอเชียงแสนนะครับเป็นย่ามของลื้อนะฮะดูคล้ายๆย่ามมูเซอร์แต่ว่ามีแกะพวก อันนี้เงี้ยมันก็สวยเป็นแบบเก๋ไก๋ดีนะฮะก็เลยซื้อมานะครับอันนี้จำราคาไม่ได้แล้วแต่ซื้อมาที่หมู่บ้านวังลาวนะครับที่อำเภอเชียงแสนนะครับอันนี้ได้มาจากถนนคนเดินเชียงรายนะครับ80 บาทมีซิปนะครับผมพี่บีซื้อย่ามส่วนใหญ่จะมีซิปเพราะว่าเวลาสะพายแล้วมันต้องรูดซิปนะฮะเดี๋ยวของเราจะหล่นนะฮะก็ต้องมีซิปตลอดนะครับอันนี้ก็ไปเดินถนนคนเดินก็ติดไม้ติดมือมานะครับส่วนย่ามเมือง ย่ามร้านนานะครับสองอันนี้สีแดงกับสีเขียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านประจำที่พี่บีซื้อตลอดเลยนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่านานๆไปทีนะครับซึ่งร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านเล็กๆนะฮะเป็นคนท้องถิ่นนี่แหละทำแล้วก็อยู่ที่อำเภอแม่คำอยู่ที่ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับพี่บีก็เป็นลูกค้าประจำเลยซื้อมาตลอดนะครับก็มีสีแดงกับสีเขียวแต่ว่าสีแดงนี่จะรักจะใช้บ่อยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันสวยนะฮะ ตรงสายก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับแล้วก็มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือนะครับสะพายแล้วก็สบายนะฮะแล้วก็รู้สึก แสดงถึงความเป็นตัวตนของเรา <laughs> ใช้คำนี้เลยนะมีซิปเหมือนกันย่ามทุกอันมีซิปนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆน้อยๆใส่นะครับอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันสีเขียวนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไป ซื้อย่ามนะครับที่ร้านประจำนะครับที่พี่วีไปซื้อประจำเป็นร้านเล็กๆนะฮะพี่วีก็ช่วยอุดหนุนมาตลอดนะฮะพี่วีเจอร้านนี้ตอนที่ไปเที่ยวนะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่วีนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลแม่คำอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มนะ <laughs> คือสะสมย่ามนะครับไม่ใช่สะสมอย่างเดียวก็ใช้ด้วยนะครับก็เวลาไปเที่ยวก็สะพายย่ามนะ มันเก๋ดีอ่ะพี่วีว่ามันแบบมันใช่คือมันใช่ตัวตนของเราอย่างเงี้ยพอสะพายย่ามนะครับแล้วมันก็เวลาล้วงอะไรไปในย่ามเนี่ยมือถือกระเป๋าสตางค์หรือว่าอะไรของจุกจิกเล็กน้อยเนี่ยมันก็หาง่ายนะฮะไปเดี๋ยวไปซื้อย่ามกับพี่วีที่ร้านประจำครับ หลังจากที่ซิ่งมอไซค์กันมานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเรืองศรีนะครับผม อยู่ที่ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นร้านผ้าฝ้ายทอมือนะร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของพี่วีนะครับ เพราะว่ามันมีผ้าเยอะมากแล้วก็ราคาถูกด้วยต้องขี่เข้ามาข้างในนะครับ หลังจากที่ซิ่งมอไซค์กันมาแบบนี้นะครับผม เราก็จะไปดู ย่ามใหม่นะครับ ข้างในร้านก็เป็นสินค้าทอมือทั้งหมดเลย นะฮะพี่วีเอ้ยนี่ชุดเมืองนะครับ ชุดเมือง เสื้อหม้อห้อมของเด็กแล้วก็ ผ้านี้สวย ผ้าคลุมไหล่ อันนี้ผ้าคลุมไหล่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อในกระบะชิ้นละ50 บาทครับ
ชิ้นละ50เห็นไหม คือถ้ามาที่เนี่ยถูกที่สุดแล้ว ถ้าไปตาม พวกศูนย์ที่เขาไปจัดงานก็จะแพงหน่อย เดี๋ยวจะไปดูย่ามนะ วันนี้จะมาซื้อย่ามใหม่ที่ร้านเรืองศรี ร้านประจำเลยนะ พอใช้แล้วติด บอกเลย
ย่ามอกย่ามใจ
<laughs> ย่ามใจ อันนี้คุณป้าเรืองศรีใช่ไหมครับอันนี้
สีเพน
เอาคุณป้าศรีเพนนะเจ้าของร้าน
ครับ
ที่อื่นนะไม่มีซิปเลยนะ
อ๋อ
ป้า
เออใช่ง่ายๆว่าใช้ด้วยไงเลยรู้ปัญหาว่าถ้าเกิดไม่ใส่ซิปเนี่ย
ของป้าเนี่ยมีซิปร้านเดียวครับ
ของมันจะหลุดจะตกอะไร
ใช่ไหมครับ เฮ้ยสีขาวสวย
ตอนนี้มันมีไม่เยอะแล้วขายดีเดี๋ยวค่อยทำใหม่อีก ไม่รู้ว่าจะให้ทำเมื่อไหร่เดี๋ยวมันคิวเยอะเลย
ก็อยากสีขาวนะ นั่นไง คิวเยอะรับตัดเสื้อด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัดเสื้อนี่ชุดเท่าไหร่ครับ
ถ้าเอาผ้ามาเองเหรอ
เอาผ้าป้าเลย
เอาผ้าป้ามาก็มีสายราคา แล้วแต่เลข
สีนี้สวย
ที่ป้าทำขายสำเร็จก็มีเยอะ
ไหนฮะขายสำเร็จอ่ะ
อืม
เอาเนี่ยเห็นไหม ชุดพื้นเมืองนะครับ นี่เสื้อมะห้อม แล้วก็ตัด มันที่นี่น่าจะ คือถ้ามาที่นี่เลยอ่ะมันจะได้ถูกครับ ถ้าเราไปซื้อตามงาน ต่างๆมันก็จะแพงหน่อย
ที่นี่จะถูกเนี่ยตัวละ350 350
อันนี้310ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ 310
ถ้าในนี้ถึงจะพันอัพ
อันนี้1,000อัพ อันนี้มันเหมือนเสื้อสูทชุดทำงานเลยอ่ะ
เหรอ
อันนี้เอาชุดใส่ทำงานได้
สไตล์เออเนี่ย350
อันนี้350
ถ้าอย่างนี้ก็อีกราคาหนึ่ง
เฮ้ยเสื้อลื้อเท่าไหร่เนี่ย ชุดลื้อ
อันนี้พันกว่าอันนี้จะแพงหน่อย
มันเหมือนชุดสูทนะชุดสูทนะป้าเนาะ
อ่านี่
โอ้นี่สวยเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็1,000
น้ำเงินก็มีพันกว่า ไตเลยไตอาขาก็มี
เฮ้ยชุดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้1,500
สวยสวยไม่แพงไม่แพงเพราะว่า
อาขาจริงๆ2-3 พันนะเดี๋ยวนี้ อันนี้อาขาปลอม
<laughs> <laughs> อันนี้ที่โต๊ะทำงานป้าเย็บเหรอครับเนี่ย
อันนี้โต๊ะเย็บมุ้ง
อ๋อนี่ ผ้านี่ผ้า และ
อันนี้ผ้าเตรียมจะตัดเย็บ
เอาผ้ามาแล้วก็มาเย็บตรงนี้ เก่งนะเนี่ยอยู่คนเดียวครับ
คุณลุงไปอยู่หลังบ้านตอนนี้เอางานไปส่งเดี๋ยวมา
ไม่จ้างลูกน้องสักคนอ่ะ
ลูกน้องก็มีครับให้เขาไปทำอยู่ที่บ้าน
อ๋อแล้วก็ทำแล้วก็ส่งมาขายที่นี่
ไปส่งเดี๋ยวนี้คุณลุงไปส่งงานโน่นให้เขาทำ
โอ้
เสร็จแล้วพอเขาทำเสร็จแล้วก็เก็บมา
โอ้โห
เราก็ไม่ต้องได้รับผิดชอบอะไรมากมายไม่ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไร
ถึงว่า เออจริงเลยเนาะ <laughs> ไปดูย่ามต่อก่อนเออไหนสวยเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เอานี้ดีกว่าลายแนวนอนเอานี้นะฮะ สีขาวหนึ่งอัน หนึ่งอันละแล้วก็ สีน้ำเงินก็ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย เออตัดสินใจยากแล้วทีนะ <laughs> จะเอาไหนดี ระหว่างสี แต่สีแดงเรามีแล้วเพราะฉะนั้นสีแดงไม่เอาดีกว่าเอาสีน้ำเงิน นี่สีน้ำเงินตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมา
บ้านอยู่ที่ไหน
<laughs> บ้านอยู่ชัยภูมิครับ
อ๋ออีสาน
เดี๋ยวค่อยมาแต่ว่าชอบย่ามที่นี่ครับ
อืม
ย่ามป้าสวยสุดละมันไม่เหมือนใครอ่ะ คือซื้อไปแล้ว ไม่ซ้ำกันแน่นอน <laughs> คนอื่นซื้อไปแล้วก็ซ้ำสีขาวนี่ก็สวยเดี๋ยวค่อย สีขาวลายแบบนี้ อันนี้คือย่ามนะย่ามของป้าหมดเลยแล้วก็ตรงนี้คือขายเสื้อ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็เป็นชุดชนชาติพันธุ์พวกชนชาวเขาด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ผ้าขาวม้ามาตัดเสื้อไอ้ที่คุมอันนี้กันฝุ่นนะ <laughs> ใช่ไหมป้า
ไม่คน
นี่อย่างเงี้ยป้าก็ขายเห็นไหมตัด
อืม
1,500อันนี้1,500ลดได้เท่าไหร่ป้า
ลดเหลือ1,300
เห็นไหมถ้าเรามานี่เราจะได้ถูกนะครับ <laughs>
ถ้าในเมืองเขารับไปอีกทีนึง
ในเมืองรับของป้าไปอีกทีนึงเหรอ
ครับผม
โอเค ได้ย่ามแล้วเราก็จะปิกบ้านแล้วเนอะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนะ
ดู มาดูครับต้องสะสม
เพราะว่าย่ามที่ป้าไม่ให้ใครทำหรือดีเขาเย็บไม่ดี
อันนี้ป้าเย็บเองเหรอครับ
เย็บเองครับ เพราะป้าชอบใช้แล้วจะรู้ปัญหามัน ว่าตรงไหนต้องเน็บแน่นตรงไหนไม่แน่นตรงไหนต้องทำให้มันนั่น
นี่เห็นไหมป้าย่ามข้างบนนะครับ มีหลายราคาอันนี้สีแดงพี่วีซื้อตั้งแต่2 ปีที่แล้วนี่210
บอกเขาบอกว่าทำไมขายถูกเขาขายกันไปตั้ง500-600 700-800
<laughs> ในเน็ต750
เออเออในเน็ตอ่ะ
ผม แบบเนี้ย
เออ
ผมเคยจะสั่งแต่ว่ามันแพงอ่ะมาเอาร้านป้าใกล้ๆ
อย่างเงี้ย
<laughs> 710ยังไม่รวมค่าส่งด้วยรวมค่าส่ง50 800ครับใบหนึ่งแต่เขาเย็บมือมันเย็บมือครับ
ใช่ใช่ สายมือ มันหลากหลายเลยเนี่ยใบละหลายหลายพันก็มี
โอเคขอบคุณมากป้าไปแล้วเนอะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
โอเคได้ย่ามมาแล้วนะฮะ
อืม
ที่ร้านเรืองศรีแล้วก็มี ผ้าพื้นเมืองเยอะมากเลย มีผ้าถุงนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ มีราคาติด
มีพี่น้องมามีญาติญาติมาก็ชวนมาดูกัน
ได้ครับว่า ร้านป้านี่ถูกสุดแล้ว
ถูก
ไปแล้วเนอะ โอเคนะครับ ตอนนี้พี่บีก็ได้ย่ามนะฮะ ย่ามสีขาวของป้าร้านเรืองศรีนะครับผมที่ แม่จัน <laughs> อำเภอแม่จันนะครับ แล้วก็ได้กระเป๋าเล็กๆอีกนะฮะ ย่ามก็ราคาถูกนะที่นี่ พี่บีว่าถูกที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นร้านประจำก็มาซื้อนะฮะ แล้วมันไม่เหมือนใคร เหมือนเราซื้อแล้วได้ใบเดียวอ่ะในโลก <laughs> มันไม่ซ้ำอย่างแน่นอนนะครับ ก็แวะมาซื้อนะ พี่วีก็เป็นร้านประจำที่ ถ้าย่ามเก่าเราก็จะมาซื้อใช้นะฮะที่ร้านเรืองศรีนะฮะ แม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเค วันนี้ได้ย่ามใหม่แล้วจะกลับบ้านแล้วนะครับ